ปู่ครับเมื่อกี้ตำรวจโทรมา อะไรเนี่ยปู่ครับเมื่อกี้ตำรวจโทรมาหาผมนะครับเขาว่าผมเอ่อจะเอ่อมาวันไหนผมก็บอกว่าวันอาทิตย์หน้าและแกนะครับก็บอกว่าปู่จะถอนฟ้องให้ผมที่ศาลแกเลยไม่ว่าอะไรเดี๋ยวผมขอรับข้อกล่าวหาก่อนนะครับเออโอเคครับไม่มีปัญหา นะครับเออเนี่ยครับ นะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยชัดเจนนะครับเออคนเรารู้สำนึกผมเอาจริงนะครับเนี่ยนะครับแชทเข้ามาแล้ว นะครับผมบอกแล้วผมฟ้องเลยนะครับผมไม่มีลีลาแล้วไม่มีแบบว่าพูดแบบขู่ไม่เอานะครับไม่ใช่เด็ก นะครับเออไปรับเลยข้อกล่าวหาเราทำผิดคือผิดเดี๋ยวปู่ไปถอนฟ้องให้นะครับเรื่องเล็กๆนะครับเรื่องแค่หมิ่นประมาทนะครับคุยกันได้นะครับสบายๆ นะครับแต่ที่ทำเพราะอะไรรู้ป่ะให้มึงรู้ไงนะครับที่กูต้องฟ้องพวกมึงเพราะให้พวกมึงรู้ไงว่าไอ้เพจที่มึงพวกมึงไปเชื่อมันเนี่ยนะครับสื่อที่พวกมึงไปเชื่อมันมันช่วยเงินมึงไหมกูอยากจะรู้แค่นี้เองกูเห็นมึงแบบพอเห็นเขาโพสต์ เรื่องเหี้ยอะไรเลยมึงก็เข้าไปด่า กูก็อยากจะรู้ไงว่าเวลามึงติดคุกเนี่ยเวลามึงขึ้นศาลเนี่ย มันช่วยมึงไหมมันส่งทนายมาช่วยมึงไหมมันส่งเงินมาช่วยมึงไหมเออแค่นั้นเอง กูไม่เคยหวังที่จะเอาอะไรกับพวกมึงหรอกแต่กูต้องทำนะครับเออที่กูฟ้องไว้สองสามร้อยคนเนี่ยกูต้องฟ้องนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะกูอยากจะรู้ไงว่าไอ้เพจที่มึงไปเชื่อมันน่ะมันช่วยคุยอะไรมึงบ้างนะครับเออกูจะบอกให้สุดท้ายมึงก็ไม่เห็นอะไรครับเออมันจะตัดพ้อมึงเลยบอกกูไม่ได้บังคับให้มึงไปคอมเมนต์ถูกไหมแล้วใครอะเดือดร้อนพ่อแม่ลูกเมียเดือดร้อน ถูกไหมเออ ครับพี่ ผมถึงบอกไง ผมเข้าใจสังคมไทยทุกคนมีเหตุและผล แต่คุณรู้ไหมฮะบางทีเนี่ยในโลกโซเชียลเนี่ยแม่งเขาเรียกว่าสตอเบอแหล นะครับตั้งกันขึ้นมาเองบ้าง นี่อยู่ในสื่อมึงถามกูนี่ของกูชัดเจนนะครับแล้วกูเป็นคนที่ไม่ตอแหลและไม่โกหก นะครับชัดเจนนะครับกูบอกให้เลย นะครับสตอเบอแหล นะครับนี่ ครับ นะครับถ้าดูอยู่ไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ศาล นะครับเออเดี๋ยวถ้าสำนึกผมถอนเลยนะครับไม่ต้องไปพูดเยอะนะครับสำนึกมาผมถอนนะครับผมไม่รู้หรอกผมแค่อยากจะถามเหตุผลเฉยๆว่า คุณคอมเมนต์เข้ามาด่าผมรูปผมชื่อผมเนี่ยผมถามนิดนึงคุณรู้จักผมเหรอ นะครับคุณเคยเห็นแต่ผมในสื่อ นะครับคุณรู้จักผมจริงเหรอนะครับแล้วคุณรู้ได้ไงนะครับเออแค่นั้นเองแล้วใครช่วยคุณน่ะเวลาประกันตัว นะครับเวลาเสียค่าปรับผมอยากจะรู้แค่นั้นเองผมถึงต้องทำไง นะครับ ตามสบายครับพี่ผมห้ามใครไม่ได้นะครับพี่จะด่าเจนนี่หรือพี่จะด่าใครผมไม่ห้ามพี่แต่ผมห่วงแค่นั้นเองพี่นะครับพี่จะด่าใครพี่จะด่ายังไงก็เรื่องของพี่ผมนิสัยผมผมไม่ชอบห้ามใคร แต่ผมให้สติพี่จะด่าเขาพี่รู้จักเขาเหรอ พี่เคยอยู่กับเขาเหรอ และพี่รู้ไหมว่าเรื่องนี้อาจจะสตรอเบอรี่ขึ้นมาเพื่อตีกระแส พี่เคยเจอไหมจ้างด่าเงี้ยนะครับเที่ยวหนึ่งสามหมื่นเที่ยวหนึ่งแสนหนึ่งพี่เคยเจอป่ะพี่เคยรู้ป่ะเขารับจ้างด่านะครับออกสื่อเงี้ยให้คนเข้ามาด่าให้คนเข้ามาดูเงี้ยพี่เคยเจอป่ะ ผมเจอมาแล้วนะครับเออรับจ้างด่านะครับรู้จักป่ะอ่าพี่ก็ไม่รู้ถูกป่ะเพราะฉะนั้นครับอย่าใช้อารมณ์บรรทัดฐานนะครับของความเป็นจริงนะครับผมรู้ว่าพี่ๆน้องๆทุกคนมีเหตุและผล แต่เหตุผลต้องเป็นไปด้วยอย่างเป็นกลางนะครับไม่ล้ำเส้นจนเกินไป นะครับเวลาเดือดร้อนมาทุกท่านแหละครับเดือดร้อนเขาไม่มาออกเงินให้ท่านหรอกนะครับเพราะเขาหน้าที่ของเขาคือโพสต์นะครับเพื่อต้องการให้คนเข้าไปคอมเมนต์แต่พวกพี่ก็ไม่รู้หรอกพวกพี่ก็คอมเมนต์กัน ไปพี่ก็ด่ากันไปนะครับสนุกเลยนะครับแต่ไม่รู้หรอกว่ามันผิดกฎหมาย นะครับ ครับผมบังลาด นะครับปู่ โดนจ้างพูดหรือเปล่าฮะนะครับไม่มีใครมาบังคับผมได้ฮะ นะครับคนอย่างผมทำอะไรก็ทำด้วยตัวเองนะครับเออไม่มีใครจ้างผมได้หรอกครับนะครับชัดเจน คนสาธารณะถูกต้องครับคนสาธารณะต้องรับได้นะครับถูกต้องที่สุดเลยครับเดี๋ยวปักหมุดก่อน นะครับอ่านี่ครับเขาบอกว่านะครับเหตุผลเขามีนะครับนะครับเขาบอกว่าคนสาธารณะต้องรับได้ไม่ว่าคำติชมไม่ว่าคำด่าหรือคำอะไรใช่ครับถูกต้องคุณพูดถูกเป๊ะถูกประเด็นเป๊ะ และคุณก็ต้องรับให้ได้เมื่อโดนหมายศาลนะครับชัดเจนไหมฮะเออเขาไม่ห้ามคุณไงคุณมีสิทธิวีมีมีสิทธิวิจารณ์คือมาตราห้านะครับตามกฎหมายพระราชบัญญัตินะครับสิทธิเสรีภาพตามมาตราห้าเลยนี่คือสิ่งที่คุ้มครองคนไทย ถูกไหมครับเออนะครับสิทธิของคุณไม่เป็นไรนะครับคุณมีสิทธิจะวิจารณ์เพราะพวกผมเป็นสื่อผมเป็นคนของโซเชียลฮะผมรับได้แล้วคุณก็ต้องรับได้เหมือนผมเหมือนกันเวลาที่คุณโดนหมายถึงบ้านถูกไหมครับ ถูกไหมครับเออนี่ไงตรงประเด็นเป๊ะเลยนะครับคุณบอกว่าพวกเขาทั้งหลายพวกดารงดาราเขาเป็นคนของสังคมเขาก็ต้องรับได้คำติคำชมคำนั่นคำนี่โอเคไหมเขาก็รับได้แต่ถ้าเวลาพวก เอฟ ซี คุณก็ต้องรับให้ได้เมื่อคุณโดนหมายศาลถึงบ้านถูกไหมเขาก็จะตอบคุณกลับอย่างนี้เลยทันทีแล้วคุณน่ะรับได้ไหมเขารับได้โอเคไม่มีปัญหาแล้วเวลาคุณโดนหมายศาลคุณรับได้ไหม ใครช่วยคุณล่ะนี่คือนี่ไงสำคัญเห็นไหม นะครับวสุนะครับวสุ อย่าเยอะเกินเอาแค่พอหอมปากหอมคอวสุนะครับถ้าเกินกว่านี้ผมบล็อกนะครับชัดเจนนะนะครับนี่ชัดเจนนะ <laughs> เห็นไหมผมเป็นคนชัดเจนเวลาผมจะบล็อกใครผมบอกด้วยนะครับนี่บางทีเล่นพอนิดๆพองามพอสนุกเฮฮาปาร์ตี้ แป๊บหนึ่งนะ นะครับเดี๋ยวผมจัดให้คนนี้หน่อยเขาอยากลอง นะครับ อืมเดี๋ยวผมแคปก่อนนะครับอ่ะโอเคเรียบร้อย นะครับไม่เป็นไรครับของผมที่นี่ฟรีเดย์แต่เวลาโดนหมายนะครับนี่ อย่าร้องนะครับอย่าร้องนะครับนี่ เออนะครับผู้หญิงเหรอนะครับเออเดี๋ยวมึงจะรู้นะครับกูชอบนะครับเจอมาเยอะนะครับเออ ครับ เวลาโดนหมายกูอย่าร้องนะกูบอกได้แค่นี้เวลามึงโดนหมายกูเนี่ยเข้าผิดแน่นอนนะครับเออผิดแน่นอน นะครับนี่คลิปนี่รูปกูคนเดียวเป็นคนอื่นไม่ได้เดี๋ยวกูจัดให้มึงเออในเมื่อมึงรวยกูชอบคนรวยอ่ะมึงเก่งกูก็ชอบนะครับเออมึงอย่าเพิ่งบล็อกนะเพราะมันไม่ทันแล้วล่ะกูแคปแล้วนะครับเดี๋ยวมึงจะได้รู้มึงไปอ่านฎีกาดูนะว่านะครับคำคอมเมนต์ตัวไหนมันผิดกฎหมายฮะ ชอบคนรวยๆเนี่ยแหมชอบเข้าทางผมเลย <laughs> ถูกใจจริงๆเลยชอบมากอะนะครับเดี๋ยวคุณจะรู้นะครับของจริงเป็นยังไงนะครับไม่เอานะเวลาเจอหน้าผมปุ๊บตูมขอโทษไม่รู้ความจริงนะครับเห็นเขาเล่าลือกันตามในเฟซนะครับไม่เอานะคำนี้ไม่เอานะเออของผมนี่ชัดเจนอย่าเพิ่งบล็อกหนีนะจ๊ะไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมค้นแป๊บเดียวเจ้าหน้าที่ค้นแป๊บเดียวชื่ออะไรรู้หมดแหละฮะเออเจ้าหน้าที่ไม่โง่เจ้าหน้าที่เขาเก่ง นะครับเออ นะครับคุณไปอ่านฎีกาหรือไปปรึกษาทนายเดี๋ยวนี้เลยรีบไปปรึกษาเลยเดี๋ยวไม่ทันการ นะครับ นะครับเดี๋ยวไม่ทันการไปปรึกษาทนายว่าผิดหรือเปล่าเออนะครับชัดเจนนะเออเดี๋ยวลองให้ดูสักหน่อยนะครับเออ อืม อ่านั่นแหละซ้ำไปนะครับเดี๋ยวรู้ <laughs> ตอนนี้เก่งโอ้โหตอนหน้าเก่งมากเลยในโซเชียลนี่นิ้วแข็งแรงมากเลยนะครับเออเดี๋ยวก็รู้นะครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ เออนี่แหละฮะนะครับเออไม่รู้พวกนี้เขาเรียกว่าคนรวยนะครับคนรวยทำอะไรไม่น่าเกลียดเว้ยมีเงิน เนี่ย <laughs> ไม่กลัวกูมีเงิน <laughs> <laughs> นะครับคนรวยเขามีเงินนะครับเราอย่าไปเลียนแบบเขา นะครับอ่านะครับ ปู่พูดดีครับครับผมนะครับก็บอกแล้วไงครับคนดีมันชอบด่าคนอื่นแปลกนะนะครับคนดีเนี่ยชอบด่าคนอื่น นะครับแปลกไหมแต่คนเหี้ยเนี่ยมันชอบให้กำลังใจคนอื่นเด้เออนะครับ <laughs> เดี๋ยวเจอเดี๋ยวรู้นะครับไม่ทันแล้วล่ะรีบไปปรึกษาทนายซะนะอืมนะครับว่ามันผิดจริงไหม ลูกกะหรี่หมิ่นครับขอบคุณมากครับท่านทนายนะครับเออนี่เฟซกูทนายเยอะกูลืมบอกไปนะครับพี่รณรงค์ก็อยู่ที่นี่พี่เจมส์ก็อยู่ที่นี่พี่ตั้มก็เป็นเพื่อนเฟซอยู่ที่นี่กูลืมบอกมึงไปว่ะนะครับเออ นะครับอย่าเพิ่งหนีนะโอ้โหเก่งเหลือเกินในโซเชียลเกี้ยวกราดเหลือเกิน นะครับเดี๋ยวก็มาขอโทษครับแบบเก่านะครับคนพวกนี้ต้องดัดสันดานนะ นะครับเออมันจะได้รู้ไงเวลาเล่นจะได้รู้จักไงคนเราผมรู้ว่าทุกคนมีเหตุและผลผมเข้าใจสังคมไทยว่าสังคมไทยมีเหตุและผลแต่บางทีบางสิ่งบางอย่างนะ เอฟ ซี ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับเข้าไปด่าเขานะครับเข้าไปพินพิมพ์นะครับคอมเมนต์ผิดกฎหมายรูปเขาว่าพี่ นะครับ เอฟ ซี ไม่ใช่ของเล่นของพวกคุณนะครับเขาก็มีครอบครัว นะครับเขาก็มีพ่อมีแม่ต้องเลี้ยงพ่อแม่แล้วถ้าเขาติดคุกไปคนหนึ่งหรือโดนค่าปรับไปทีเป็นล้านเนี่ยใครรับผิดชอบ ทำไมไม่มาสอนสังคมล่ะครับคุณดีจริงทำไมคุณไม่สอนสังคมล่ะครับ ถูกไหมฮะคุณดีจริงคุณสอนสังคมไปเลยนะครับคุณเข้าไปคุยกับเขาไปเลยเขาผิดกฎหมาย นะครับอะไรนะรอลงอาญาก็มันจบไง ก็รับไปแล้วไงนะครับคุณจะอะไรกับผมอะนะครับคดีโทนี่ผมรับนะรู้ยังเออเพื่อเอิญไปเจอผู้พิพากษาเป็น เอฟ ซี ซะด้วยอ่ะทำไมโอ้อิจฉาว่างั้นเถอะโอ้โหอย่าไปซีเรียสสินะครับคนเราผิดก็ยอมรับผิดสินะครับชัดเจน นะครับเนี่ย ครับผม ครับพี่เอกลักษณ์ ถูกต้องฮะแต่ผมไม่โกรธนะนะครับแต่ผมต้องทำนะครับผมต้องฟ้องนะครับผมให้ทนายส่วนตัวผมไม่เหนื่อยนี่เป็นโจทย์ไม่เหนื่อย นะครับไม่ต้องไปทำอะไรมากมาย นะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแต่เหนื่อยก็คือการเป็นจำเลยเหนื่อยนะครับเหนื่อยมากนะครับ นะครับเขาอิจฉาไงครับเข้าใจไหมเออนี่เด็กบีฟักแตดเขา เด็กบีฟักแตดเขา นะครับนี่บอกว่าจะไม่ให้ผมมีที่ยืนในโลกโซเชียลสุดท้ายกรรมทันตา <laughs> เพจบินนะครับขายแดกนะครับทำอะไรไม่ได้แล้วโกหกสังคมมาตลอดอะนะครับโกหกอะนะครับ <laughs> เด็กบีฟักแตดเขาจัดเนี่ยเขาเรียกว่าฝากนะครับ จิ๊กโกเขาเรียกว่าฝากหน่อยนะครับ ได้ข่าวว่าลูกพี่โดนไปสามกรรมช่วงนี้เงียบหน่อยนะเพจกอลั่นน่ะ <laughs> เงียบใช่ไหมไม่เงียบไม่ได้ดิโอ้ก็รู้อยู่แล้วกูจ้องใครกูเอานะครับกูจ้องยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับกูบอกได้เลยมึงจำไว้ดวงตากูไม่ต้องกลัวถ้ากูจ้องใครแล้วไม่มีกระพริบ มึงเชื่อกูเหอะ <laughs> กูของจริงเดี๋ยวมึงรู้ <laughs> เช้ามาหน้าที่กูนี่ตรวจเลยผู้ตรวจการเพจรู้จักวะ นะครับนี่แหละผู้ตรวจการเพจตัวจริงนะครับ <laughs> ครับสวัสดีครับพี่จิ <laughs> ครับสวัสดีครับพี่วีรศักดิ์นะครับลบแทน ครับโดนไปสามกรรมฮะช่วงนี้ก็เลยนิ่งหน่อยนะครับเดี๋ยวหนัก นะครับไม่หาลุงพลไหมลุงพลไม่ว่างฮะลุงพลบอกว่าช่วงนี้แกเป็นดาราแล้ว นะครับต้องดีใจกับแกไปด้วยนะครับตอนนี้ของบริจาคเต็มบ้านไปหมดเลยนะครับแกก็เอาไปแจกคนนั้นต่อคนนี้ต่อฮะของมันเยอะ ของมันเยอะนะครับ นะครับคุณหลังนาคอนบอกอ๋อไม่มาแล้วล่ะครับนะครับหลับยาวไปเลยฮะนะครับไม่ต้องกลัวฮะ นะครับโดนกันละนาวฮะผมบอกให้ ชัดเจนนะครับเนี่ยเฉพาะแอดมินเนี่ยโดนไปสามกรรมช่วงนี้นิ่งหน่อยนะครับเนี่ยเดี๋ยวก็ออกมาโพสต์อายหน่อยพี่ไม่ว่างงานเยอะ <laughs> แต่ที่รู้ๆคือกลัวกูเก็บไงนะครับกูเก็บเนี่ยใจอ่ะกูเก็บกูเก็บข้อมูล <laughs> นี่เดี๋ยวบอกให้ไอสัตว์มึงจะมึงจะสู้กับของจื้อมึงก็ต้องเก่งกว่าของจื้อเข้าใจอ่ะ <laughs> เข้าใจอ่ะ <laughs> นะครับเรื่องกำลังไม่ค่อยเก่งไม่สู้คนนะครับอืมสู้คนต้องลบด้วยปัญญานะครับเออชอบโชว์เหนือไงนะครับเออพี่บีแกชอบโชว์เหนือรู้จักป่ะ บีฟักแตดอ่ะ <laughs> รู้จักกับพี่บีฟักแตดอ่ะฉายาโชว์เหนือ นะครับตอนนี้หมาเหงาแล้ว <laughs> เอาอย่างลุงพลเลยอ๋อไม่ละครับผมไม่ต้องบริจาคหรอกครับผมยังมีสองแขนและสองขา ยังมีปัญญาอีกหนึ่งนะครับผมไม่ใช่ตัวอึ่งที่ลำพองตัวเองนะครับ <laughs> ครับแวะมาเที่ยวศาลแปดริ้วได้ครับผม <laughs> โอ้โหเจอที่อื่นบ้างเหอะอย่าไปเจอที่ศาลเลย <laughs> ครับพี่ครับพี่ครับพี่เอส เนี่ยครับอะไรนะใช่ฮะใครๆก็เรียกฉายาปู่ สี่จี ส่วน บี สี่กรัม <laughs> ตีคู่กันเลย ปู่ สี่จี แต่ บี สี่กรัมนะครับ <laughs> นะครับ โอ้โหหลักฐานชัดเจนนะฮะนะครับประเภทแบบดิ้นไม่หลุดอ่ะนะครับดิ้นไม่หลุดอ่ะ <laughs> นะครับไปพลาดไงนะครับไปหักหลังเขาไงนะครับเขาก็เลยจัดซะนะครับ <laughs> เรียบร้อยไปนะครับช่วงนี้จะเห็นใช่ป่ะเพจกอลั่นแบบเงียบเลยฮะนะครับไม่เงียบไม่ได้หรอกฮะเพราะผมเก็บทุกรายละเอียดเลย นะครับผมแคปทุกวันนะครับผมขยันนะครับแคปทุกวันนะครับ <laughs> อะไรนะบีฟักควย <laughs> นะครับเขาทำกรรมไว้เยอะฮะเขาดูถูกฤาษีดูถูกคนภูเก็ตนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการทรงม้านะครับดูถูกคนสุราษฎร์นะครับดูถูกพี่น้องนะครับสายนะครับทรงม้านะครับดูถูกฤาษีนะครับดูถูกอาจารย์ศักดิ์ดูถูกหมอดูกรรมมันก็เลยตามซัดฮะ นะครับตอนนี้คือบอกตรงๆเลยนะฮะ <laughs> ตัวเองต้องไปเป็นขี้ข้าเขาแล้วนะครับทำอะไรมากไม่ได้ นะครับต้องไปเป็นขี้ข้าเขาฮะตอนนี้เป็นขี้ข้าของครูบาอาจารย์ศักดิ์อยู่ฮะนะครับสายศักดิ์นะครับสายศักดิ์สายจอมขมังเวทตอนนี้ไปเป็นขี้ข้าเขาจากที่ต่อต้านกลับกลายเป็นสนับสนุนแล้ว <laughs> เขาเรียกอะไรรู้ป่ะมึงอย่าเป็นอย่างกูบ้างก็แล้วไป นะครับอีกหน่อยเราจะได้เห็นอาจารย์บีฟักแตดออกมา <laughs> ในหนังอ่ะในหนังอ่ะ นะครับเห็นป่ะเรียนแบบพี่อะไรนะพี่จัดชัยฮะพี่จัดชัยเป็นหนึ่งก่อนต่อมาก็เป็นผู้หมวดใช่ป่ะ <laughs> เดี๋ยวได้เห็นแน่ไม่ต้องกลัว ออกมาทรงนั้นละฮากิ้งรับรองได้เลย ฮากิ้ง เตะจ่อยยางนะครับปู่นะครับเขาดูถูกคนคนไม่เยอะนะครับไปว่าเขาหลอกลวงบ้างนะครับไปว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับสุดท้ายตัวเองไม่มีที่ยืนในโลกโซเชียล ปู่มีอะไรฝากถึงเจนนี่หรือเปล่านะครับไม่มีอะไรครับนะครับถ้าจะให้ฝากถึงน้องเจนนี่น้องเจนนี่ฟังพี่นะเออ สังคมโซเชียลมันเป็นแบบนี้แหละน้อง นะครับน้องอย่าหัวร้อนนะครับเอออย่าไปไลฟ์สดนะครับเออสถานภาพอย่างเราไม่เหมือนปู่นะครับสถานภาพอย่างเราไม่ควรนะครับไม่ว่าด้วยกรณีนะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับจำไว้นะครับน้องรักเออเราได้ดีมาจาก เอฟ ซี นะครับฟังนะ นะครับน้องเจนน้องเนฟังพี่นะจงจำใส่ใจท่องไว้ในใจเลย เราได้ดีจาก เอฟ ซี จงซื่อสัตย์กับ เอฟ ซี นะครับเออจงซื่อสัตย์ ถ้าเราไม่มี เอฟ ซี เป็นไงครับตายไหมตายถูกไหมครับเอออย่าสร้างความเดือดร้อนให้กับ เอฟ ซี ไม่ว่าทางตรงและทางอ้อม นะครับฟังให้ดีนะน้องเออถ้าน้องฟังอยู่น้องฟังพี่นะ เขาจะด่าเขาจะอะไรก็แล้วแต่อย่าไปตอบโต้ใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าเห็นว่ามันผิดกฎหมายให้ทนายความส่วนตัว แจ้งความนะครับให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อส่งยื่นให้อัยการฟ้องนะครับให้ใช้กฎหมายเป็นเครื่องตัดสินใครผิดใครถูกให้เป็นกฎหมายนะครับเราอย่าไปไลฟ์สดแก้ตัวแก้ต่างเขาไม่ฟังเราหรอกครับนะครับคนนะครับเขาไม่ชอบเรา ให้คุณพูดร้อยแปดพันพยางค์เขาก็ไม่ฟังเราครับและมันคือความจริงนะครับจำไว้นะฮะนะครับยกตัวอย่างลุงตู้ทำดีแค่ไหน เขาก็ไม่ฟังคนไม่ชอบนะครับเขาก็ไม่ชอบอยู่นั่นแหละนะครับถูกไหมเออ นะครับยึดหลักความจริงนิดนึงนะครับอะไรเนี่ยขนาดชวนหลีกภัย <laughs> ยังหนีเลยบอก <laughs> ครับผมก็บอกแล้วไงอย่ามายุ่งกับ บ้าจริงไม่ได้บ้าเล่นๆด้วยนะครับนี่ของจริงและคนตรงนะครับคนบ้าไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับ <laughs> ไม่มีมีแต่ฮา นะครับมีแต่ดีด รู้ป่ะ นะครับ นะครับ นะครับโอ้ยอย่าเลยครับเชื่อผมเหอะนะครับพวกกะโหลกกะลาอย่ามาอย่ามากระเรียนกับรุ่นพี่เข้าใจป่ะไอสัตว์กูเนี่ยไอสัตว์กระเรียนในตำนานรู้จักอะเกรียนอะเกรียนอะนะครับเออกูนี่เกรียนในตำนานถึงว่า ตอบตรงนะครับตอบตรงประเด็นด้วยนะเออไม่มีแบบหนีประเด็นเลย นะครับเพราะฉะนั้นพวกเพจอวตารน่ะอย่าห้าวไอสัตว์เฟซกูอะ บล็อกเลยนะครับกูไม่ให้ราคาพวกเพจอวตารกูชอบคนจริงใจโปรไฟล์จริงนะครับเออ เอฟ ซี กูสองแสนมีแต่โปรไฟล์จริงนะครับพวกอวตารกูไม่รับ นะครับนอกจากว่าอวตารที่กูรู้จักเออโอเคอันนี้รู้จักอันนี้นายนะครับอวตารกูมีแต่ผู้ใหญ่ทั้งนั้นนี่กูบอกมึงให้เลยนะครับ เข้าใจป่ะเออผู้ใหญ่เขาดูอยู่เข้าใจป่ะเออเพราะฉะนั้นน่ะ ดูด้วย ครับปู่เรียนจบอะไรครับทำไมเก่งกฎหมายจังอ๋อไม่ได้เรียนจบอะไรเลยป สี่ แต่อาศัยว่าประสบการณ์มันชัดเจนนะครับเนอนะครับประสบการณ์ชัดเจนและประสบการณ์จริงไม่ชอบฟังเล่านะครับเนอนะครับก็อาศัยศึกษากับพวกนิตินะครับเนอพวกจบนิติมาพวกจบเนมาเรียนจบนิติเสร็จต้องไปสอบเข้าเนเพื่อจะเข้าอัยการเข้าพัฒเอเข้าเป็นผู้พิพากษาเข้าใจไหมเออเรามีครูดีอย่าให้เสียชื่อครูเลยเออปู่มหามุนีก็มีครูเป็นนักเออกฎหมายเหมือนกันเออเห็นไหมขนาดเด็กรุ่นน้องเราต้องนับถือก็เป็นครูเลย เห็นไหม เออ ปู่ร้องเพลงสดมันดีดหน่อย <laughs> โอ้โห นะครับอากาศมันร้อน นะครับอืม นะครับฝากด้วยนะฮะบอกกับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผมเข้าใจนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนมีเหตุและผล ก็เพราะเหตุและผลนี่แหละครับจึงทำให้คนไทยทะเลาะกัน นะครับนะครับเขาเอ่อมาดูมึงทำตัวไร้สาระอ๋อนะครับไม่ต้องมาห่วงกูหรอก นะครับเออมึงไม่ต้องมาห่วงกูหรอกโน่นไปอยู่ในหลุมเลยไอ้สัตว์เฟซอวตารน่ะไปเลยนี่บล็อกก่อนเลยไม่พูดเยอะรำคาญ นะครับนี่ข้องใจเอาเฟซจริงมาเลยจะได้ชัดเจน นะครับขี้เกียจนั่งต่อล้อต่อเถียงกับเฟซผีไม่มีประโยชน์ นะครับผู้ใหญ่เขาสอนมานะครับเอาไว้เป็นสีสันในเฟซได้อยู่ ครับขอบคุณมากครับพี่ไพวันวิมลรัตน์ครับผมคนเราอย่าไปเสแสร้งทำตัวแบบเรียบร้อยนะครับเวลาต่ออยู่หน้าคนเยอะๆนะครับคนเราแม่งต้องตรงทั้งต่อหน้าและลับหลังอย่าเอาความสนิททำร้ายกันนะครับผมจะบอกให้นะครับไม่ใช่สนิทกับ เอฟ ซี ปุ๊บตูมเวลามีเรื่องอะไรให้ เอฟ ซี ไปลุมไปคอมเมนต์คนนั้นคนนี้ด่าคนนั้นคนนี้อันนี้ไม่ใช่เพื่อนแท้ นะครับแบบนี้ผมไม่คบ นะครับนิสัยผมผมไม่คบเลยไม่เอานะครับสร้างความเดือดร้อน เนี่ยกูทนนะเนี่ยร้อนจะร้อนเหี้ยออกข้างนอกก่อนไม่ไหวร้อน มาดิกูเฟซจริงกูไม่ให้ราคากูสกัดดาวรุ่งกูบล็อกนี่ไงกูอะชัดเจนนี่กูบล็อกเลยเฟซจริงกูก็บล็อกทำไมอ่ะกูไม่ชอบอ่ะ <laughs> ทำไมอ่ะเออกูกวนตีนอ่ะเข้าใจอ่ะเฟซจริงเหรออยากมีบทเหรอกูสกัดดาวรุ่งบล็อกให้เป็นหลวงพ่อบล็อกวัดหมาเหงา <laughs> เป็นไงยาวกู เป็นไงเป็นไงโอ้โห สกัดดาวรุ่งเลยอยากมีบท อยากมีบท เฟซจริงยังไม่รอดเลยสัตว์ <laughs> กูไอสัตว์เทพเจ้าสายบล็อกรู้จักหรือเปล่า <laughs> รู้จักหรือเปล่า ครับสวัสดีครับพี่ป๊อก <laughs> ครับพี่กรันนะครับครับผม คนไทยเป็นอะไรที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะฮะ ถ้าเราสำนึกผิดในสิ่งที่เราผิดจริงๆสังคมไทยให้อภัยครับครับขอบคุณมากครับพี่เดชสังคมไทยให้อภัย นะครับ เข้าใจไหมฮะนะครับคนไทยเป็นคนที่จิตใจงดงามอยู่แล้วนะครับเข้าใจไหมฮะ คนไทยเป็นคนที่จิตใจงดงามอยู่แล้วแค่เพียงคุณสำนึกผิดโอเคคุณออกมาชี้แจงทุกอย่างจบ นะครับ อยากได้ของดีของดีมันอยู่ในตัวเจ้านาย <laughs> เอาออกมาใช้เลย ใครนั่งอยู่ข้างๆนะครับผู้กองฮะนะครับ <laughs> นะครับ เออ ครับสวัสดีครับพี่กฤษณะทรัพย์เจริญกูแชร์แล้วไม่อ่านเลย <laughs> อ่านไม่ทันลูกพี่ ผมคนเดียวลูกพี่ดูเด็ลูกพี่กี่คอมเมนต์นะครับ ครับรู้จักผู้กากเสือเปล่าครับผมนะครับรู้จักเลยครับนะครับไม่รู้จักได้ไงล่ะครับ <laughs> อ้าวได้จัดให้ครับนี่ฮะคนทำมาหากิน นะครับเรานี่ต้องส่งเสริมฮะอย่างนี้นะครับนี่ นะครับคุณนิรัตน์บอกอย่าดูมันเถอะนะครับไร้สาระไม่ต้องดูครับพี่นิรัตน์เดี๋ยวผมบล็อกให้เลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมบล็อกให้เลยนี่นะครับเออนี่ผมบล็อกให้เลย นะครับนี่ผมบล็อกเลยนะครับชัดเจนไหมเออไม่ต้องดูใช่ไหมจริงไหมลูกพี่ เออ ครับสวัสดีครับคุณเบนซ์นะครับโคราชนะครับลูกหลานย่าโม ครับสนับสนุนครับคนทำมาหากินนะครับ ผู้กองหรือผู้พันอืมผู้กองเนี่ยพี่สุ <laughs> ผู้กองผู้กอง นะครับใกล้เสร็จแล้ว นะครับสร้างเอาไว้ให้สำหรับ เอฟ ซี ฮะนะครับได้มีงานทำใครตกงานใครไม่มีงานทำอยากเป็นนักแสดงครับที่นี่ยินดีต้อนรับ นะครับ จอมยุทธบอกลูกลูกชายบอกเหมือนไม่เหมือนฮะเหมือนแม่นะครับไม่เหมือนผมหรอก ครับผมนครปฐมครับพี่ ครับขอบครับไม่เป็นไรครับพี่ชัย นะครับเอ่อคนเราทำมาหากินสนับสนุนครับเฟซผมเนี่ย นะครับถ้าทำมาหากินนะครับสุจริตเราสนับสนุนอยู่แล้ว นะครับเราให้โอกาสนะครับผมไม่รู้ครับว่าทุกคนจะเฮี้ยมายังไงผมไม่รู้ทุกคนแม่งมีความเฮี้ยอยู่ในตัวเองผมถึงบอกไงด้านเฮี้ยกูก็มีด้านดีกูก็เยอะมึงจะดูด้านไหนอ่ะกูมีให้มึงทุกด้านนะครับจริงไหมครับพี่อืมคนเราแม่งมีดีมีเฮี้ยอยู่ในตัวครับเชื่อผมเหอะแม่งไม่มีใครแม่งเกิดมาแม่งดีไปตลอดตั้งแต่เกิดหรอกเชื่อผมดิ ครับสวัสดีครับป๋า <laughs> ฝนตกแน่เลยนะครับนะครับช่องห้ามาดูเลย <laughs> นะครับขอบคุณมากครับป๋า <laughs> นะครับตอนนี้กำลังทำนี่อยู่ป๋า สถานที่ถ่ายทำครับป๋า นะครับปรับโลฮะ นะครับที่สร้างหนังภาพยนตร์ ผู้บริหารนะครับมาผู้บริหารช่องห้านะครับ ผมถึงบอกไงครับ Facebook ผม